เป็นอะไรลูก
บันดาลอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วแม่เราไปเถอะ
บันดาลลูกแม่ ใจเย็นกันนะลูกนะ ทุกครั้งที่จะมาหาแม่ เจ้ามีแต่รอยยิ้ม แต่เหตุแต่วันนี้ ที่เอาน้ำหูน้ำหาเอาน้ำตาแม่แม่ มีเรื่องอะไรไม่สบายใจ บอกกับแม่มาสิ
แม่ บันดาลไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว บันดาลอยากจะออกไปจากที่นี่
ทำไมอะลูก
แม่เต็มเดือน เขามาบันดาลกำลังจะกินข้าว เขาก็แย่งข้าวไปจากบันดาล พอบันดาลขอ แม่เขาทำท่าจะป้อนแต่ก็วางข้าวทิ้ง พอบันดาลกินไม่ได้ แม่เขาก็ตี แม่เขาก็ทุบ บันดาลทนไม่ไหวอีกแล้วแม่ แล้วมีน้ำซ้ำ ถ้าตีเจ็บเท่าไหร่บันดาลก็ทนได้ แต่วันนี้ แม่เต็มเดือนนั้นตีบันดาลจนสลบไปเลยจ้ะแม่ บันดาลเจ็บจังเลยบันดาลไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
บันดาล บันดาลฟังแม่นะลูก ทุกครั้ง แม่เคยสอนให้เจ้าเป็นคนเข้มแข็งแต่ในเมื่อลูกของแม่ถูกรังแกแบบนี้ ไม่ต้องบันดาลไปที่ตึกแขกกับแม่ พาไปที่พ่อเจ้า
ทำกับตัวเองพอทำได้ไม่ทำกับลูก เจ็บแค่นั้นกับผมไม่เห็นแต่ที่ไปหาลูกไปหา พบกับเอกชายเอกเทพ กราบขออนุญาตนะครับกราบขออนุญาตคืนนี้ ขอแสดงต่อจากพระเอกนุ่นเวทเป็นเหรียญเดือนในตอนที่สองนะครับ ติดตามและชมฟังและเป็นแรงใจกับพระเอกเทพไทยจันทราด้วยกราบขอบคุณครับ
สิโรราบ กราบพระลุงเปลี่ยนตวงกับพี่รุง นเรศ ยกมือขึ้นไหว้ โปรดสังเวชยกมือขึ้นไหว้ โปรดได้สังเวช ถ้าไม่ดี ไม่เด็ด ยาดา หลวงเดือนตัวสอง ยืนของสี ครอบครัว ตอนนี้ เบื่อหน่าย ไม่เหมือนที่วาง หวังให้อีก ยิ่งคิดก็ยิ่งนาย หนักหนา
บนอะไรอะพี่
พอนึกถึงคู่ อยู่ ของ และมันให้เหนื่อยอ่อน ระอา
ได้นะเข้าใจกันหมด เป็นอะไรนักหนาเลยพี่หลงเดือน
ผมเป็นคนกลางคุณก็รู้ บ้านใกล้เรือนเคียงเขาก็รู้ว่าบ้านเราเป็นยังไง บางครั้งบางคราวทำอะไรก็น่าจะไว้หน้าผมบ้าง
แล้วพี่เคยสนใจลูกสาวไหมเนี่ย
ในระหว่างนั้น
ทำไมพี่จะ
ลำดวนก็พา
พี่
มาถึง
ไม่ได้ลำเอียง
พี่หลงเดือน
ลำดวน
ลำดวนกับลูกต้องขอโทษด้วย ที่ขึ้นมาบนตึกใหญ่นี้ ถ้าฉันสองคนแม่ลูก ไม่มีธุระจำเป็นจริงๆฉันก็คงไม่กล้าเข้ามารบกวนพี่หรอก
เจ้าอย่าคิดว่าเป็นการรบกวน แต่ปกติแล้ว ถ้าไม่มีเรื่องหนักหนาสาหัส เจ้าก็จะไม่ขึ้นมา แต่ขึ้นมาในครั้งนี้ จะมีเรื่องอะไรกันแน่
ที่ฉันมาในวันนี้ ฉันอยากจะมาขอความเป็นธรรมจากพี่
ขอความเป็นธรรม
บันดาล อยู่กับแม่ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น เล่าความจริงทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เจ้าได้เจอมากับตัวทั้งหมด ให้พ่อฟังนะลูกนะ
พ่อครับ
บันดาล จะเป็นอะไรลูก
ที่บันดาลมาหาพ่อวันนี้ บันดาลไม่อยากจะอยู่ที่นี่ต่อไปแล้ว
มันเกิดอะไรขึ้นล่ะบันดาล
บันดาลทนไม่ไหวกับการกระทำของแม่ บันดาลวันนี้ กำลังจะกินข้าว แต่ว่าแม่
อะไร
คุณ
แม่เต็ม
ไม่ต้องกลัวลูกพูดไปเลย
อยู่เฉยๆได้ไหม ผมกำลังฟังลูกมันพูด
แม่เต็มเดือนนั้น โรยข้าวลงพื้น แล้วให้บันดาลกิน แต่พอบันดาลกินไม่ได้ แม่เขาก็ทุบก็ตี จนบันดาลเนี่ยสลบเลยจ้ะพ่อ
ตายแล้วตายแล้วตายบ้านทำไมพูดจาเกินเลยอย่างนั้นเลยลูกเดี๋ยวผู้ใหญ่ก็จะทะเลาะกันพ่อไม่ได้ยินแค่หูไม่ได้ดูแก่ตาเขาต้องเชื่อในคำพูดเด็กเขาถือว่า
คุณอยู่เฉยๆได้ไหม
โกหก โถเลย
โกหกเสียไพ่ โกหกโง่คืน โกหกตอแหล ตอ อะไรสักคืน
ไอ้ดิง
อาจารย์
มึงไออะไร
เอาคันคอมาไอดิ
เอาละบันดาล พ่อรู้ว่าเจ้าอึดอัดใจ ไม่อยากจะอยู่ที่นี่ แต่พ่ออยากจะบอกเจ้า ว่าการเกิดเป็นลูกผู้ชาย สิ่งที่จะต้องเจอในภายภาคหน้า มันต้องหนักหนาสาหัสกว่านี้เป็นร้อยเท่า และนี่อาจจะเป็นเพียงแค่เรื่องแรก ที่เจ้ารู้สึกไม่สบายใจ แต่พ่อขอให้สัญญาเลยว่า เหตุการณ์แบบนี้ พ่อจะไม่ให้เกิดขึ้นภายในบ้านหลังนี้อีก
ใช่
เจ้าต้องอดทนไว้นะลูก
แกสัญญากับลูกแกเลยนะ
พ่อ
สัญญาแล้วนะ
ฉันสัญญา
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วลูกเอ้ย เพราะเราเล่นเรื่องนี้คืนนี้คืนเดียว
อืม
แสดงว่าเชื่อลูกเฮ้ยปัญญาอ่อน
ใคร
ลูกเขาสวยจะตาย
แล้วมึงเต็มแล้วมึงมีผัวปัญญาอ่อนนะ
ผัวฉันน่ะไม่เคยเชื่อลูกฉันมึงก็ไม่เคยกอดต้องพ่อมึงแล้วมึงไม่เคย ไอ้ยักษ์ตาเต้าบื้อ
แล้วตอนนี้เจ้าอายุเท่าไหร่แล้วล่ะ
อ้าวเฮ้ หลวงเดือนหลวงเดือน ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วศึกสงครามยกมาจากเมืองหงสา นางรองของการยกมาติดเมืองแล้ว
เวรกรรมแล้ว อยู่ดีๆเข้าสุกติดมือแล้ว
ข้าศึก
อ๋อนึกว่าเข้าสุก
ที่คือตายของเจ้าลูก
ว่าใครสกปรกเอาเข้าสุกมาป้ายมือ
อย่าทำร้ายพ่อนะ
เมื่อกองทัพมา ข้าก็ไม่มัวต้องไปปราบคนชั่วเดรัจฉาน
พ่อคุณแม่
อย่าลืมเก็บเก้าอี้นะครับลุกแล้วเก็บเก้าอี้
ฝีมือ มันจัด ต้องจัดการ
เก็บเก้าอี้นะครับเก็บเก้าอี้นะครับ
ไอ้พวกลูกลานไล่ลา
ผมผมจำหน้าได้ทุกคนนะครับเก็บเก้าอี้ด้วย
ผัวยกทัพใจต้องเป็นทุกข์สิ่ง
ลำดวน
ที่ พันผูกคือพ่อ เมียขอสักครั้ง ฟังเมียขอ เมื่อพบ หน้าพ่อ อย่าฆ่า ลำดวนขอสักครั้ง อย่าทำร้ายพ่อชีวิตของพ่อคือสิ่งสำคัญที่สุดของลำดวน ลำดวนนะ
ก็บอกกับพ่อ ลูกออกไปด้วย ก็เพื่อ จะช่วย พ่อไป
จะดีแล้ว
ถึงแม้เป็นผี ต้อง ภัย ลูกก็จะไม่ แหนงนายหนี
ยังไปไม่ได้ พ่อไม่ดี เพราะอาจ เป็นผีถูกเผา อย่าได้ตามเจ จงดูแลเจ้า และอย่าทำเรื่องเศร้าอุสา ลูกจะไม่เล่าลือและจะไม่ลันก็บอกกับ พ่อฉันบอก
โชคดีนะ
ขอให้คุณพระ นำมาคุ้มพี ให้ศัตรูหลีกลี้ถอย
ไอ้ดิ่งผิวดำมา ฮักลมพักตา ละขอไปด้วยนะ ฮัก
เพื่ออะไรนักหนาแล้วเนี่ย
ไปล้างหน้าไปไหม
กูนึกก่อนไม่ออกอันนี้ เอาไอ้ดิ่งผิวดำมา ฮักลมพักตา ละขอไปด้วยนะ ถ้าครั้งนี้ ไอ้ดิ่งสู้ได้เอ้าไอ้สู้ดี เสร็จแล้วจะได้ไปดูหมีแพนด้า
มาถึงเชียงใหม่แล้วเนาะ
ให้ดิ่งไปด้วยนะ อย่าลืมเก็บเก้าอี้นะครับอย่าลืมนะครับเก็บเก้าอี้นะครับ
สงสัยพ่อตา จะมาฆ่าตัว ผมก็ ไม่มัว ขอไป
เสือใครนั่งผืนไหนพักผืนนั้นนะครับเสือนะครับ แถวใครแถวมันนะครับเสือนะครับ
ปูไว้ให้
แถวหน้าไม่ต้องครับเดี๋ยวลุงทิพย์เก็บเองครับไม่ต้อง
เดี๋ยวช่วยกัน
อย่าลืมเก้าอี้นะครับอย่าลืมเก้าอี้นะครับ
พอสั่งปั๊บ จะยกไป โดยไม่ เฉยชัยชักช้า
สงสัยมันจะร้องเลิกไอ้ห่า
จะทำชะไหน
มันร้องนาน
อยากรักนี้ก็อยากให้ น้องพี่พักผ่อน
ยังไม่เลิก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  ร้อง
ตลกละอา
ยังไม่เลิก
ยาออก
ไอ้สันดาน
จะบอกว่ากายาออก
ทีหลังอย่าปูกูตบไม่ได้ไม่ใช่ปูสันดานโจ๊กมึงอย่าปูอย่าปูเดี๋ยวกูตบ
ตลกละอา
แต่ปัญญาไม่
อ่อนโยน
แกกลับมาไปนอนแล้วกันเถิดนา
ง่าย
ยังยังไม่เลิกยังไม่เลิกเก้าอี้อย่าลืมเก็บครับเก้าอี้อย่าลืม อย่าลืม
ขอบคุณนะครับ